สวัสดีครับวันนี้เราทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับวันนี้เราจะส่งมอบงานให้ลูกค้าแล้วนะครับผมเป็นชุดแท้งน้ำหอสูงขนาด 4 เมตรนะครับผม บรรจุถัง 2,000 ลิตรนะครับผมชุดนี้จะเป็นแท้งน้ำพร้อมกับชุดโซลาร์เซลล์นะครับอันนี้เราเปิดทดสอบน้ำให้ลูกค้านะครับดูความแรงของถังนะครับผมระดับที่ 4 เมตรท่อออกจากเป็น 2 นิ้วนะครับผมตัวนี้จะเป็น submerse นะครับผม submerse จะดูดน้ำขึ้นเราใส่ลูกลอยไฟฟ้าด้วยนะครับใส่ระบบลูกลอยไฟฟ้าให้ลูกค้าอันนี้ตัวถังนะครับอันนี้ดูดน้ำนิดนึงครับ น้ำแรงเลยนะครับผม น้ำก็เป็นแรงสวยงามเลยนะครับ อันนี้เปิดได้ไกลเลยนะครับผมส่งได้ไกลเลยนะครับ อันนี้เป็นชุดโซลาร์เซลล์ชุดแทงน้ำนะครับผม นะครับ มาตรฐานแข็งแรงสวยงามแน่นอนครับผม โครงสร้างประกันการทรุดตัว 5 ปีนะครับผมไม่ต้องกลัวเรื่องทรุดตัว ของเราจะมีลงฐานรากเสาเข็มพื้นคอนกรีตนะครับผมค่อนข้างดีแล้วก็ แข็งแรงแน่นอนครับผม นะครับ อันนี้จะเป็นชุด บ่อบาดาลนะครับผมบ่อบาดาลเราก็จะใช้ชุด ตัวนี้นะครับโซลาร์เซลล์จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับผม ชุดนี้จะเป็น2แรงนะครับผม 1,500 วัตต์ AC/DC 2 ระบบนะครับผมใช้ได้ทั้งไฟฟ้าแล้วก็โซลาร์เซลล์นะครับมีน้ำไม่มีน้ำ มีใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะครับอันนี้ลูกค้าก็จะปล่อยลงโคกหนองนา นะครับผมขุดโคกหนองนาได้ น้ำค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ วันนี้ฝนตกด้วยนะครับผมที่บ้านนานครนายกนะครับฝนตก เราทดสอบน้ำให้ลูกค้านะครับผม จะส่งงานแล้วครับงานก็โอเคนะครับเราเก็บงานให้ลูกค้าเรียบร้อยหมดทุกส่วนนะครับผม เดินท่อร้อยสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ ในตัวงาน นี่ตัวชุดแท้งน้ำนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจแท้งน้ำหอสูงหรือว่าชุดโซลาร์เซลล์ก็ติดต่อเรามาได้นะครับผมทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับผมมาตรฐานแน่นอนนะครับผม โครงสร้างเป็นเหล็กแป๊บน้ำนะครับผมเป็นแป๊บน้ำเลยของเราใช้แป๊บน้ำเป็นเหล็กกัลวาไนซ์เลยครับอย่างดีแล้วก็ ของเราพิเศษก็คือเราเคลือบสีกัลวาไนซ์อีกชั้นหนึ่งนะครับผมเป็นสีสำหรับเหล็กกัลวาไนซ์โดยเฉพาะนะครับผมเพราะฉะนั้น อายุการใช้งานของโครงสร้างก็จะยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับผมครับเราจะไม่ทำเหมือนทั่วๆไปนะครับผม ของเราเคลือบสีแข็งแรงทนทานเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเรามาได้นะครับผม 0922648862 นะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์